มาครับ
ตีบงชิงทับเข้ามารับทำนอง
ตีโมงชิงทับเข้ามารับทำนอง
ไข่เหลี่ยมกับกลานแล้วทุกทานทั้งพอง
ไข่เหลี่ยมกราบกรานทุกทานทั้งพอง
ฝากคำทำนองกระรอยกลองขึ้นมา
ฝากทำนองรอยกลองขึ้นมา
ให้ฐานทุกสันรับเอาความงานซา
ให้สุขสันต์รับเอาความหันษา
แม่นางชมโนราให้คลองคลายบายใจ
ชมโนราให้คลองคลายใบใจ
ไข่เหลี่ยมลูกบ่าวยืนกล่าวปลาใส
เลี่ยมลูกบ่าวมายืนกล่าวปราศัย
ไข่เหลี่ยมลูกบ่าวมายืนกล่าวปลาใส
เลี่ยมลูกบ่าวมายืนกล่าวปราศัย
ไม่มีสิ่งใดเข้ามามอบตอบแทน
อ๋อสิ่งใดละมามอบตอบแทน
ท่านทั้งหลายยังรักใครห่วงเห็น
ทางไล่แม่นาก็รักใครห่วงเห็น
ไม่จูงบุตรชุดแฟนเกี่ยวแค้นกันมา
อ๋อชุดแฟนและเกี่ยวแขนกันมา
จูงบุตรชุดแฟนก็เกี่ยวแค้นกันมา
อ๋อชุดแฟนและเกี่ยวแขนกันมา
ให้ตาไข่มาปกปักรักษา
ให้ตาไข่ปกปักรักษา
ไข่เหลี่ยมโนราวันนี้มายืนอวยชัย
แม่เอ้ยเวนิงไว้ใจ
และทำมาค้าขายไอ้ได้คลองคิดเงินคิดทองแล้วไงน้องไล่
คิดเงินคิดทองแล้วให้น้องไล่คิดเงินคิดทองแล้วให้น้องไล่
เป็นมหาเศรษฐีมีโชคชัยคิดไรได้นั้นดังพันนา
คิดไรได้นั้นดังพรรณนาคิดไรได้นั้นดังพรรณนา
คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองคิดแก้วแก้วกองกระนองมา
คิดแก้วแก้วกองน้องมาหาคิดแก้วแก้วกองให้น้องมาหา
เลี่ยมยืนปราศัยหน้าทางไปมาให้คุณพระคุ้มครองและป้องกันภัย
คุณพระคุ้มครองป้องกันภัยคุณพระคุ้มครองป้องกันภัย
มีลูกมีหลานทำงานง่ายยิ่งชายสะพานไม่ว่างานไร
ยิ่งใจสะพานไม่ว่างานไรยิ่งใจสะพานไม่ว่างานไร
กลอนซี่กลอนหกแล้วไม่ร้อยถึงใจ
กลอนสี่กลอนหก
แล้วไม่ร้อยถึงใจได้ทำนองไม่เป็นกลอนถอยกลอนโท
กลอนหกก็ไม่ร้อยถึงใจเปลี่ยนทำนองไม่กลอนถอยกลอนถอย
ตีเครื่องไอ้ฉับเล่มจะขับไงดี
ตีให้ฉับ
เล่มจะเข้าไปดีก็พี่น้องที่นี่เขาว่าร้อยว่าร้อย
ให้ฉับเลยจะขับไม่ดีพี่น้องที่นี่เขาว่าร้อยว่าร้อย
แม่ที่มาก็บอกตารอคอย
แม่ที่มา
ตั้งตารอคอยแล้วว่าก่อนถอยไงร้อยใจร้อยใจ
แม่มาตั้งตารอคอยว่ากลอนถอยร้อยใจร้อยใจ
สาวนั้นตบโผกบอกให้ลูกนอนหลับ
สาวตบโผก
บอกให้ลูกนอนหลับมาช่วยกันรับครับกลอนไม้กลอนไม้
ตบโผกและให้ลูกนอนรับช่วยกันรับครับกลอนไม้กลอนไม้
แม่ที่มาก็บอกว่าบายใจ
แม่ที่มา
บอกว่าบายใจกลอนไม้ยิงมันมาเปลี่ยนกันถอยแตร
ถอยแตรน้อยน้อยน้อยแตรถอยแตรน้อยน้อยน้อยแตรโลโครับไม่ลงชับลงแตร
พอลูกแม่รับช่วยรับช่วยถอย
ลูกแม่รับ
ช่วยรับช่วยถอยนางนำลายย้อยกระลอยไม้ละแม่
ถอยแตรน้อยน้อยน้อยแตรถอยแตรน้อยน้อยน้อยแตรโลโครับลงชับลงแตร
ตีเครื่องไอ้ฉับเล่มจะขับไงแล
ตีให้ฉับ
เล่มจะเข้าไปแลยับมาให้ชิดพีทิศพีที
พีทิศน้องเออพีทีพีทิศน้องเออพีทีคำคืนนี้กี่ทีละพีทิศ
ขึ้นชื่อโดราศิลปะพื้นบ้าน
ชื่อโนรา
ศิลปะพื้นบ้านช่วยกันสืบสานว่าทุกฐานมวลมิตร
พีทิศน้องเออพีทีพีทิศน้องเออพีทีคำคืนนี้กี่ทีละพีทิ
ถึงนานแค่ไหนไม่เคยเสื่อมสลาย
นานแค่ไหน
ไม่เคยเสื่อมสลาย ชวนหญิงเชิดชาย ยับมาให้ชิดชิด
พี่ทิดน้องเออพี่ที พี่ทิดน้องเออพี่ที ค่ำคืนนี้กี่ทีแล้วพี่ทิด
ไข่เหลี่ยมโนรายืนอยู่หน้าเวที
เหลี่ยมโนรา
ยืนอยู่หน้าเวที ผ่านมาหลายปีจนพี่น้องเขาฮิต
พี่ทิดน้องเออพี่ที พี่ทิดน้องเออพี่ที ค่ำคืนนี้กี่ทีแล้วพี่ทิด
บอกต่ออีกนิดหากคิดสิ่งใด
ต่อสักนิด
หากคิดสิ่งใดขอให้ท่านได้ดังใจที่คิด
พี่ทิดน้องเออพี่ที พี่ทิดน้องเออพี่ที ค่ำคืนนี้กี่ทีแล้วพี่ทิด
ขอให้เจริญก็ทั้งเงินทั้งทอง
ขอให้เจริญ
ทั้งเงินทั้งทอง ให้ไหลมากองเต็มห้องออฟฟิศ
พี่ทิดน้องเออพี่ที พี่ทิดน้องเออพี่ที ค่ำคืนนี้กี่ทีแล้วพี่ทิด
ยกมือซ้ายขวาทำท่าพนม
ยกมือซ้ายขวา
ทำท่าพนม ช่วยปรบมือให้ผมคนละนิดคนละนิด พี่น้องครับ คำพูดหนึ่ง คำพูดใด